ไม่ใช่หมอ
หนาวหนาวเกินบ้านเขา
นี่แหละ
ขณะนี้เวลา 21 นาฬิกาหิวข้าว เราจะไปเซเว่นกันนะคะ ดูชุดนางค่ะ ไปจ้ะเดิน เอ็ด พี่น้องเหมือนคนมาหนาว ห่มผ้าไปเซเว่นจ้า
ไม่หนาวเลย
อีเสียงเบาด้วยนะดื้อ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  ถ้าจะมัวแต่ถ่ายนี่เดินตกอันนี้ล้มทำไง ไปจ้าไปเจอกันหน้าเซเว่นเลยจ้า กิน มาถึงแล้วจ้าบรรยากาศจ้า บรรยากาศรอบๆจ้า ค่ะไปสั่งโรตีหน่อยค่ะ
อะไรนะ
กินโรตีกับมาม่าค่ะ อุ้ยหมาตัวนี้เสียงดีมากเลยอ่ะ ไป ธรรมดาก็ได้
ไม่ใช่หมอ
หนาวหนาวเกินบ้านเขา เอานั่งสวยๆดิ มันหันเร็วไปเลย นี่จ้าเมนูแกงหิวของเราจ้า ดึกแค่ไหนใจรักค่ะเราก็เดินมาเซเว่นนะคะ
เดินไปนะ
จ้ะ
เอาเดินมาจริงเหรอ
เอาอีกไหมล่ะ เอาอีกไหม มานั่งเลยค่ะ
อีกรอบนะ โอ้
อันนี้เนียน
เธอดูกี่องศา
อันไหนเขาไม่ได้ดู24บอกว่าเขาว่าประมาณ20โอ้วัน
ไม่เห็นหนาวเลย
ไม่ค่อยจะหนาวเลยเหรอ
ไม่เห็นจะหนาวเลย
จ้ะ
เอายังเอายัง มันร้อน
ฟ้าทำเหลือเป็นเบิร์ดขับดิ นี่แหละ อยากกินอย่างอ่อนๆเนาะกินแข็งๆบ่ได้
มันมา
<laughs>
ไม่โชว์ก่อนเหรอคะอ่ะกินเลย กรอบมากขนาดนั้นเลย ไหนร้อนไม่เห็นร้อนเลย มากินโรตีที่คุณอยู่นะคะ เราไม่มีทิชชู่กันเลยเหรอคะ
ไม่มีเลยค่ะ
ซื้อไหมคะอุ้ย
ว้า
แต่อีหลีค่ะโอ้
ว โอ้สวย อืม
อืม
คุณ
อืม อืม
อร่อยไหมคะ บ๊ายบายค่ะ
เขาบอกว่าร้อนนะ ไม่มีความร้อนเลยอ่ะ
เอาเหรอมันเย็นแล้วมั้ง
ไป